ผมเลี้ยงลูกแบบ ให้เขาเป็นผู้นำเขาต้องคิดเองตัดสินใจเองถ้าเขาตัดสินใจถูกมันก็เป็นความมั่นใจของเขาถ้าเขาตัดสินใจผิดมันก็เป็นบทเรียนของเขากอล์ฟมันก็เหมือนสนามที่เขาออกแบบมามีน้ำมีทรายมีอุปสรรคนู่นอุปสรรคนี่ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้มันอยากจะตกไปที่อุปสรรคเราก็แก้ปัญหาออกมาไม่ต้องไปคิดอะไรก็ตีไปเลยก็ไประเบิดทรายเอา พอหลังจาก turn pro ไปชีวิตเขาเหมือนกับ fast track นิดๆแข่งทัวร์รองอ่ะประมาณสิบเอ็ดแมตช์ได้มาสามแชมป์ก็ได้ tour card ขึ้น แอล พี จี เอ พอเขามาเล่น แอล พี จี เอ เขาก็ได้ Rookie of the Year Amazing กับเขามากอ่ะแต่สิ่งที่ผมพูดกับเขาอยู่ตลอดนะหนูยังต้องเจออะไรอีกเยอะอันเนี้ยแค่จุดเริ่มต้น อีกปีหนึ่งฟอร์มเขาก็ตกเกือบเกือบสองปีสองฤดูกาลเนี่ยช่วงนั้นอ่ะผมจะพูดประโยคเนี้ยอยู่ตลอดหนูมีดีที่จะยิ่งใหญ่ได้นะปล่อยวางแล้วเราทำ process ของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆถึงเวลามันจะกลับมาเองแล้ววันที่เขากลับมาผมก็ย้ำเห็นยังว่าหนูมีดีที่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้ ความสำเร็จมันไม่ได้มาง่ายๆมันไม่มีสูตรสำเร็จแต่มันต้องผ่านก้าวทีละ step แข่งไปเรื่อยสร้างภาพฝันของตัวเองไปทีละ step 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 มันเป็นฝันของเขาแต่เรามีหน้าที่ที่จะให้ฝันเขาเป็นจริงมันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขอะ เราสอนเขาคนล้มเหลวจะมีสองสิ่งก็คือความกลัวกับความอายฉะนั้น อย่าไปใส่ความกลัวให้ลูก คนสำเร็จเนี่ยก็คือความกล้าคนล้มเหลวก็คือความกลัวความลำบากความอดทนเนี่ยคือสมบัติอันล้ำค่าเนี่ยที่สอนปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆ หนูต้องอยู่กับมันให้ได้
There it is. Your twenty twenty-four Honda L P G A champion, and look at what it means to her.